สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ที่เกาะซูโอมลินากรุงเฮลซิงกิสาธารณรัฐฟินแลนด์
วันอังคารที่ 25 มิถุนายน 2567 เวลา 8:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐฟินแลนด์ ซึ่งช้ากว่าเวลาที่ประเทศไทย 4 ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปท่าเรือลือไปกินไลตุรี เพื่อประทับเรือยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปเกาะซัวมาลินนา อยู่ในทะเลบอลติก ประชากรประมาณ 850 คน เป็นที่พักอาศัย สถานที่ทำงาน และสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญทางประวัติศาสตร์ อาทิ พิพิธภัณฑ์ซัวมาลินา จัดแสดงประวัติและความเป็นมาของป้อมปราการซัวมาลินา ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก เมื่อปีค.ศ. 1991 ปีเดียวกับที่เมืองประวัติศาสตร์สุโขทัยและเมืองบริวารของประเทศไทย ได้จดทะเบียนมรดกโลกทางวัฒนธรรม โดยยูเนสโกเช่นกัน ช่วงที่ฟินแลนด์อยู่ภายใต้การปกครองของสวีเดน สวีเดนได้สร้างป้อมปราการซัวมาลินาขึ้นปีค.ศ. 1748 เพื่อป้องกันภัยจากจักรวรรดิรัสเซีย ใช้เป็นฐานทัพเรือในสงครามจักรวรรดิรัสเซีย ราชอาณาจักรสวีเดน ระหว่างค.ศ. 1788 ถึง 1790 สวีเดนแพ้สงคราม ทำให้จักรวรรดิรัสเซีย ยึดครองป้อมปราการนี้เป็นฐานทัพทหารสำคัญของจักรวรรดิรัสเซียในบริเวณนี้ เพราะมีภูมิศาสตร์ที่ดี เสริมสร้างความมั่นคงทางทะเล ป้องกันผู้บุกรุกที่จะเข้าสู่แผ่นดิน ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 กองทัพเรือของพระเจ้าปีเตอร์มหาราชใช้ป้อมปราการนี้เพื่อปกป้องเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก หลังจากที่ฟินแลนด์ได้ประกาศเอกราชเมื่อปีค.ศ. 1917 ฟินแลนด์ใช้ป้อมปราการนี้เป็นค่ายกักกันนักโทษมากถึง 8,000 คนจากสงครามกลางเมือง ปีต่อมาได้เปลี่ยนชื่อป้อมปราการเป็นชื่อซัวมาลินนาหรือ Castle of Finland เพื่อแสดงถึงความเป็นเอกราชของสาธารณรัฐฟินแลนด์ ปัจจุบันมีเรือดำน้ำปลดประจำการอยู่1ลำ เป็นเรือดำน้ำลำแรกและลำเดียวของประเทศ มีอู่ต่อเรือขนาดใหญ่ สร้างเรือในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 เรื่อยมาจนถึงปี 1985 เป็นอู่แห้ง เมื่อต้องการให้เรือเข้าจะเปิดประตูน้ำ สมัยก่อนใช้กังหันน้ำในการส่งน้ำเข้ามา เรือก็สามารถเข้ามาได้ เมื่อเรือเข้ามาถึงจุดที่ต้องการแล้วจะปิดประตูน้ำ น้ำออกจนกระทั่งอู่แห้ง จึงเริ่มงานซ่อมบำรุง เกาะนี้เหมือนเมืองขนาดเล็กมีสิ่งอำนวยความสะดวกรองรับทั้งที่พักโบสถ์สวนและแปลงเกษตร เกาะซัวมาลินนามีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานทำให้ต้องศึกษาค้นคว้าข้อมูลและวิจัยเพื่อนำมาอนุรักษ์และพัฒนาเกาะไม่ใช่แค่การก่อสร้างให้คงสภาพตามเดิมแต่ต้องให้ใกล้เคียงกับของเดิมที่สุด งานวิจัยทำให้ทราบถึงวัสดุที่ใช้งานวิศวกรรมโครงสร้างผลกระทบจากสภาพภูมิอากาศเส้นทางคมนาคมในเกาะสิ่งเหล่านี้จะทำให้การอนุรักษ์ยั่งยืนและเป็นประโยชน์ให้คนศึกษาต่อไปทำให้เกาะซัวมาลินนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงเป็นที่นิยมมีนักท่องเที่ยวมาชมประมาณล้านคนต่อปีเป็นการท่องเที่ยวแบบยั่งยืน จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรพิพิธภัณฑ์การออกแบบตั้งขึ้นปีค.ศ. 1873 เป็นที่เก็บรวบรวมงานวิจัยและเอกสารด้านการออกแบบกว่า 200,000 ชิ้นมีวัตถุภาพวาดและรูปภาพรวมถึงคลังข้อมูลของนักออกแบบมากกว่าพันคน พิพิธภัณฑ์การออกแบบนี้สะท้อนถึงอิทธิพลของการออกแบบในทุกๆด้านของการใช้ชีวิตทั้งสังคมวัฒนธรรมและอุตสาหกรรมของประเทศฟินแลนด์แสดงให้เห็นว่าการออกแบบมีประโยชน์ในชีวิตประจำวันเริ่มตั้งแต่เสื้อผ้าของใช้ธรรมดาเมื่อมีการออกแบบที่ดีประโยชน์ใช้สอยจะมากขึ้นมีคุณค่าผ่านการออกแบบ พิพิธภัณฑ์จัดแสดงสองส่วนคือนิทรรศการถาวรอาทินิทรรศการยูโทเปียนาวแสดงผลงานที่โดดเด่นจากยุคทองของการออกแบบของฟินแลนด์ในช่วงค.ศ. 1950 ได้แก่โทรศัพท์มือถือโนเกียและเกม Angry Bird กรรไกรฟิสกัสนายโอลฟแบ็กสตรมออกแบบกรรไกรคู่มีด้ามจับพลาสติกเขาทำต้นแบบด้วยไม้ทดลองทำใบมีดความถนัดซ้ายและขวา ผลจากการทดลองฟิสกัสปฏิวัติตลาดกรรไกรระดับโลกด้วยการออกแบบกรรไกรตามหลักสรีรศาสตร์และมีสีส้มเป็นเอกลักษณ์รู้จักไปทั่วโลกและการจัดแสดงประวัติศาสตร์การออกแบบและวิวัฒนาการของอุตสาหกรรมศิลปะในฟินแลนด์รวบรวมได้จากบริษัทที่มีชื่อเสียงด้านการออกแบบวัสดุของฟินแลนด์เช่นเสื้อผ้าและแฟชั่นจากมารีเมโกะเครื่องกระเบื้องจากอาเรเบียเครื่องแก้วจากอิตาลี นิทรรศการนี้บอกเล่าเรื่องบทบาทสำคัญของการออกแบบที่เกิดขึ้นในสาธารณรัฐฟินแลนด์นำเสนอประวัติความเป็นมาของการออกแบบในเรื่องเล่าที่มีชีวิตใช้แอปพลิเคชันและสื่อดิจิทัลช่วยแสดงวัตถุที่ไม่เคยเห็นมาก่อนทำให้เข้าถึงข้อมูลได้มากกว่าเดิมส่วนการจัดแสดงนิทรรศการหมุนเวียนในช่วงเดือนมิถุนายนนี้เป็นนิทรรศการเรื่องการดูแลรักษาและซ่อมแซมแสดงผลงานศิลปะของศิลปินเน้นคุณค่าของการซ่อมแซมและบำรุงรักษาและผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของกาลเวลาต่อสถาปัตยกรรมและการออกแบบแสดงให้เห็นว่าสิ่งของทุกชิ้นสามารถรักษาซ่อมและนำกลับมาใช้ได้อีก การออกแบบของฟินแลนด์มีจุดเด่นสะท้อนถึงคุณค่าของการออกแบบได้อย่างชัดเจน เรียบง่ายและทันสมัย เน้นการใช้งานที่สะดวกและมีประสิทธิภาพ ความทนทานและคุณภาพสูง ตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งานได้จริง ถึงจะมีราคาที่สูงแต่คุณภาพที่ดีทำให้ผลิตภัณฑ์ของฟินแลนด์มีเอกลักษณ์และเป็นที่ต้องการของตลาด เวลา 15:30 น.เสด็จพระราชดำเนินไปโบสถ์เต็มเปลีอัลกิโอ สถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งในกรุงเฮลซิงกิ คนส่วนใหญ่รู้จักในชื่อ Rock Church เป็นโบสถ์หินหรือที่ชาวฟินแลนด์นิยมเรียกว่าโบสถ์แห่งความรัก สร้างขึ้นเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ คศ 1968 ใช้เวลาก่อสร้าง 1 ปี มีสถาปัตยกรรมโดดเด่นคล้ายจานบิน สร้างโดยการระเบิดชั้นหินธรรมชาติของเนินเขาแกรนิตขนาดใหญ่ เป็นศาสนสถานที่มีความสวยงาม พี่น้องสถาปนิกชาวฟินแลนด์เป็นผู้ออกแบบ หากมองจากภายนอกจะเห็นเฉพาะส่วนที่เป็นหลังคาทรงโดม ภายในโบสถ์ตกแต่งเรียบง่าย มีเอกลักษณ์ ใช้วัสดุธรรมชาติ และวัสดุสมัยใหม่ ผสมผสานได้อย่างกลมกลืน กำแพงหินให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในถ้ำธรรมชาติ หลังคาทำด้วยลวดทองแดง ขดเป็นวงกลมขนาดใหญ่ ถัดลงมาจากโดม มีช่องโปร่งแสงคล้ายบานหน้าต่างรวม 180 ช่อง ออกแบบให้แสงธรรมชาติลอดผ่านได้ ที่นั่งออกแบบคล้ายห้องประชุมขนาดใหญ่ โบสถ์แห่งนี้ใช้แสดงคอนเสิร์ต แสดงงานศิลปะ เนื่องจากมีระบบเสียงที่ดีจากผนังหินภายในโบสถ์ โบสถ์เต็มเปลีอัลกิโอไม่ใช่แค่สถานที่สำหรับทำพิธีทางศาสนาเท่านั้น แต่ยังเป็นสถานที่ทำกิจกรรมร่วมกัน เป็นศูนย์รวมจิตใจที่เชื่อมโยงวัฒนธรรม และเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของชาวฟินแลนด์ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากกรุงเฮลซิงกิ สาธารณรัฐฟินแลนด์
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ทรงบำเพ็ญพระกุศลฉลองพระชันษา 97 ปี โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงณพระอุโบสถ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ทรงบำเพ็ญพระกุศลฉลองพระชันษา 97 ปี โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ทรงได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกพระองค์ที่ 20 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2560 เป็นพระองค์แรกในรัชกาลที่ 10 และเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 3 แห่งวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม โดยสมเด็จพระสังฆราชทั้ง3พระองค์แห่งวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามได้แก่พระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหลวงชินวรสิริวัฒน์สมเด็จพระสังฆราชเจ้าสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์และสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเชิญผ้าไตรน้ำสงและเครื่องสักการะไปถวายพร้อมกันนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้เชิญเครื่องสักการะไปถวายในการบำเพ็ญพระกุศลฉลองพระชันษา 97 ปีด้วย ทั้งนี้วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามได้ดำเนินโครงการจัดสร้างสถานปฏิบัติธรรมสมเด็จพระสังฆราชอัมพระมหาเถระคลองเก้าอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีประชาชนสามารถโดยเสด็จพระกุศลได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาถนนเฟื่องนครชื่อบัญชีวัดราชบพิตรเพื่อสร้างสถานปฏิบัติธรรม เลขที่บัญชี 1590103289แม่ทัพภาคที่ 4 เป็นประธานในพิธีปิดการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐานภาค 4 รุ่นที่ 4 ประจำปี 2567 พลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่ 4 เป็นประธานในพิธีปิดการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐานภาค 4 รุ่นที่ 4 ประจำปี 2567 ณ ศูนย์ฝึกจิตอาสาภาค 4 ค่ายจุฬาภรณ์ อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส การฝึกอบรมจัดขึ้นด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานหลักสูตรจิตอาสา 904 และพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อการฝึกอบรม ตลอดจนสร้างเครือข่ายแกนนำหลักในการสร้างจิตสำนึกในหน้าที่การเป็นพลเมืองที่ดีมีความเสียสละมีระเบียบวินัยรู้จักหน้าที่ของตนและมีจิตสาธารณะช่วยสร้างสรรค์ชุมชนโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนโดยผู้ผ่านการฝึกอบรมมีภารกิจทำหน้าที่เป็นจิตอาสา 904 ในการเป็นแกนนำให้กับจิตอาสาทั่วไป จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วค่ะ อีกสักครู่กลับไปพบกับคุณวันวิสาและคุณเจษฎานะคะ ส่วนช่วงนี้ดิฉันอรณิเพชรวงศ์ศิริลาไปก่อน สวัสดีค่ะ